เฮ้ยแก เฮ้ยแกฉันขอปวดเข้าห้องน้ำก่อนนะขอฝากโทรศัพท์ด้วยนะ
ปวดเข้า
อุ๊ยสวยจังเลยอ่ะ
หรอ
ใช่สวยมากๆเลยอ่ะ
อืม
อุ๊ยเหมือนสวยอ่ะ
ก็สวยนะ
ฉันฝากโทรศัพท์ไปก่อนนะ
ได้ ทำ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
มาแล้วเหรอใช่แกรถติดมากเลยอะเข้ามาจอดโอ้โหโคตรเหนื่อยแกมันเหนื่อยมากเลย
โอ้นานมากเลย
โอ้โหก็รถติดมากอะแกคือร้อนมากคือหกหงุดหงิดมาก
ก็คลิปหมดประมาณนี้นะคะก็เราก็ทำได้แค่3ฉากเนาะเพราะว่าคิดไม่ออกแล้วนะคะทุกคนก็คือถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องน้ำแล้วก็ช่องพี่บีมด้วยนะคะก็อยากให้ทำคลิป VS อะไรอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ แค่นี้นะแล้วก็ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะก็โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายแล้วก็ใครอยากดูช่องพี่บีนนะคะน้ำก็หรือว่าไปค้นหาช่องแล้วไม่เจอใช่ไหมเดี๋ยวน้ำก็จะทิ้งลิงก์ให้ตรงนี้นะคะกดได้ด้านนี้นะทุกคนเป็น